อ่ะ กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เกิดเรื่องสลดใจอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เกี่ยวกับ อ่า ครอบครัวของน้องจ้อยว่าซั่น พ่อของน้องจ้อยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ซึ่ง เอ่อ ตู้เด่นก็มาแต่นาพี่น้องเอ้ย มาแต่ไร่แต่นาค่ำมืดแล้วก็เลยเข้าไปเล่นโทรศัพท์ หาก็ได้จับโทรศัพท์เบิดมื้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ก็พอดีเห็น อ่า คลิปของตู้สิทธิ์บ่ ของน้องตู้ไซบ่ บ่าวเวียงบ่เอาลง
ปลาเด็กเจ้า
ฮ้วย
อืมอืม
นายกเป็นเนี่ยอดเจ้าเอ้ย
นี่น้องหลาไปเน็บให้น้องจ้อยนะอืม
จ้อยบ่ อย่าหัวเด้อจ้อยเอานี่นิบใส่คอนี่เป็นบ่
อืมโอ้ย
เอามาเยอะโจ้
น้องจ้อยตั้งโตน้ำกับบ่ทันเนาะ
โอ้ยหลาน
น้องจ้อยอยู่กับพ่อสองคนบ่เออ
โอ้ยแม่ก็แม่คนมาเต็มเมื่อจะไปนี่ใช่ผัวก็ดีใช่ปะลูกหันืเมื่อบ้านลาพูแล้วแม่ก็แม่มาเต็ม
อ ม แม่ก็อยากเมื่อก็ไปอยากไปก็ไป
เออเป็นนั่นแหละลูกเอ้ยแม่ก็เลยแต่เขาอยู่แล้วช่องคนกับพ่อหัน
โอ้ ย ใช้อันบ่อนเพิ่นล่มบ่อนได้นี่นี่บ่
นั่นน่ะนั่นน่ะน่ะ
นี่จะใกล้นี่
นี่บ้านน้ำนี่นี่ชอบนี่นี่
อืม
เออ
ก็ขึ้นมาจากน้ำลูกเอ้ยนอนในน้ำมาตายในน้ำมาน่ะ
ใจเอ้ย
โอ้ยเนาะ
คอยแม่เด้ออายเอ้ยคอยแม่เอาน้องอายลูกเอ้ย
เออ
อโหสิกรรมเด้อ
คอยไปเลย
รับรับสบายเด้อเด้อ
เอ้ยชั่วก็อายชั่วอะไร
เกิดบ่อนดีถึงสุขเด้อ
น้องผู้นั้น
อยู่บ่อนบ่ทุกข์บ่ยากเนาะ
จำปัดจำเปิดเด้ออายเอ้ยก่อนพลำก็เจตาอายเอ้ยอัปลาเด้ออายเอ้ย
คือมีแต่ไม่ยิ่งยุ่มยุบวันนี้แหละ
สร้างเป็นแท้อันนี้เนาะเพิ่นอายุจักปีอันนี้
หกสิบเจ็ดสิบแล้วลูกเอ้ย
อื ม
หกสิบเจ็ดสิบไปแล้วน่ะน่ะน่ะเออมันก็เท่าเฮงแล้วน่ะเท่าเฮงแล้วหัน
หกเจ็ดสิบ
โอ้ยจนเละแตกคือก็โตจนหมดนี่
เออ เท่าแห้งแล้ว
อันดก
เอาคือ
ชิบเป็ดชิบ
ในหูในอย่างเราคือมีเลือดมีอย่างน้ำเนาะ
มันเลือดและยันล้มจะต่อลูกเอ้ยมันต่อมันแม่บอกกันได้หันอืม
เออ
กะลักเพิ่นตอก
ต้มใส่กระตอบ่
เออโดยโดยหัน
เอ อกระตอน้อยๆก็ได้นะบ่
เจ้าเจ้า
รักได้แล้ว ได้แบบไม่ได้เพิ่งจะเรื่องนี้ไปร่วมทหาร
อืมบ่แม่นเนาะบ่มีบ่แม่นดอกคนบ่แม่นบ่คนมาตีมาหยัง
เชิญมาแล้วอายเอ้ ย
เบิ่งเบิ่งคักแล้วบ่กระตนกระโตแล้ว
บ่มี
บ่มีห้อยหยัง
มันมี
ทออันถึกอันไม้กระเดน้อยๆนะ
ลูกเอ้ยน่ะ
โอ้ยเนาะสร้างเป็นแท้นี่
เป็นเราก็เปลี่ยนยี่เจอ นานหนึ่งได้ช่องแช่สมัยก็ได้
อืมโดย
เจองอนเจอเจองอนเจอ
บ่ได้กินข้าว
ชื่อเมื่อไหร่แหละ
สิบโมงนะ
อืม
ชื่อเมื่อไหร่ เขาเช้าก็ทันได้กินข้ามหวดเขาลูกเอ้ยข้ามหวดเขาเลยหาลกกาตามมา
อยู่น้ำพุน้อยนะ
อืมโลด
ให้หน้าคนแล้วก็ลัก
ย่านแต่เฮ็ดแต่เวียกเนาะ
เออมา
โอ้ยเฮ็ดเวียกบ่ได้กินข้าว
มาเชมมาให้เชมหน้าลาวนี่แล้วหน้าหน้าลาวก็ได้มันไม่หลายหลวงหลายหรอกนั่นน่ะ
ใจเอ๊ะ
โอ้ขนาดต่อไม้เกเดนะบ่แสน
นะ อันเรา
ต่อไม้น้อยๆนะพี่น้อง
อ๋อแต่ดักดักจนจะเป็นเตียงอายโอ
ขนาดมึง้นี่ต่อไม้น้อยๆนะ
ย
แหลมใช่ไหมเนาะ
โอ้ยหักแหลมต่อไม้แหลมซ้ำตัดทิ่มซะเด้อตัดทิ่มซะนะ
ต้อง ต้องตอก ตัดทิ่มได้บ่เดี๋ยวตอก
มีผ้าบ่เอาไปตัดทิ่มโลดต่อไม้อันนั้นนะ
ขันใช้อายอายพ้นเรือก็จะเป็นยาอายโอ้ยใช้อายหนึ่ง
เนาะ ต่อไม้น้อยๆเอง
ไม่
ดงก็จะ
ได้ดู
น้อยเลย
เป็นเตออายโอ
เนาะ
้
ยันแบบว่าเพิ่น
ย
อันนี้
บ่ค่อยกินนี่ค่อยเห็นเลือดออกได้ในหูแล้ว
ขันใช้อายก็เจ็บปากเจอเด้ออ่อนหนึ่งนาวเด้ปอดอายโอ
มีเลือด มีเลือดในหูได้พี่น้องไง เลือด ยันบ่หัวกัน้งอนแงนแถวนี้บ่จักเนาะ
ย
เห็นเห็นเลือดอยู่นี่ที่นี่พี่น้องไงบ่ยันถึกแถวนี้บ่ ถึกบอนงอนน้อยนี่บ่ล้มลงเนาะ
เขาก็บอกปวดกาเบิ่งเบากลับก็ได้
อืม
นั่นน่ะหูก็บาด
ปวดกาเบิ่งแน
อ่ะเด้อเด้อ่ คณะอันคะแนนกดกาเบิ่งข้างในหัวหางเด้อลุงรอนเด้อ
อื ม
เบิ่งได้เบาเอ้ยนี่นี่
อื ม
นี่นี่
นี่นะนี่นี่นี่
ตอนยัน
ไม้อันนี้หันนี่
เออ
นี่มัน
ชำเนาหมดน่ะ
มันเน่าเนี่ย
จำเนามัด
ดังก็ได้
มันคือ
ลมใช้
รังอ่อนมันตายนะคนแกะขึ้นมานะมันก็มุบลงแหละหัน
โย
เออของลมใช้ต้มเคยเจ็บมาได้ต้มก็ดังไปจังก็ได้
เปิดแล้วหน้าหน้า
ให้เขาเมียน
หน้าช้ำไปเลยเนาะ ลมแห้งอีหลีบ่
เร็ว ละอีเช่นนี่มานี่ไว้
จังหวะย่างรถพลาด
มาเลย
หน้าคุบลงเลยบ่จักเนาะ
แม่นแม่น ที่ว่าเห็นชีวิตน่ะเพิ่นเพิ่นงมหน้าอยู่แม่นบ่
คุณน้องเพิ่นแล้ว
ไผไผไผมาเห็นเรานี่ อืม
บ่
ลูกเลี้ยงแม่
ลูกเลี้ยงแม่
รถ
หลานนั่นแหละ
ความความหน้าอยู่ที่
เออ
โอ้ยเนาะ
ยังก็
ใจบาปแล้วเนาะ
คอยกลม
คอยกลม หลานนั่นก็ได้เออน้องตัวเองนั่นแหละ
หลานนั่นแหละมาบอก
เล่นไปหานะสาว สาวลือไปหาอยู่บนเฮาคุดน้ำทางพ้นอยู่เถียง
สร้างเป็นแท้เนาะ
เอ้า
ยำให้ยำหน้าบัดเป็นแนวนี้
ตัวเลยแล้วปุรีก็ได้
แม่แล้วเป็น หน้าขึ้น
แต่มื้อนี้ได้เพิ่น
มื้อนี้แล้วเอาขึ้นหน้า
ได้มื้อนี้น่ะ
เพิ่นเช็ดเอาได้มือนี่
มื้อนี้เพิ่นสิเอาไปเลย
ไปเลยลูก
ไปเลยแล้วเจ้า
ไปได้บาทค่อย
เพิ่นว่าตายไม่
เออ
ไป จักโมง
ประมาณ
โอ้ยแม่น
คณะคะแนนห่อเคยลูกหลานมาครบแล้วก็ไปแล้ว
น้องยังมาเคยยังไม่ได้มา
เคยก็ไม่ได้มา
บ้านเพิ่นมา
ยามเวียกดูให้ดูนา
ประมาณบ่ายแล้ว
เออบ่ายแล้ว
ไก่ตนน้องจ้อยเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยขี้หา
โอ้ย
สามสี่โมงแล้ว
กำลังสีก่อเฮือนบ่น้องหลาเช้านี่
กำลังจะเฮ็ด
เคย
เฮ็ดงานไหน
ไก่อยู่ไก่
น้ำอิ่ม
น้ำหอกน้ำเคยโชว์ห่อเคยมาเพื่อคบหน้าคบตาพอแห้ง
โทรมา
อืม
ยันชามสี่โมง
แล่นลองละไล่คุกเอา
หน้า หน้า หน้าจนมุนเบิดเลยเนาะอันนี้เนาะ หูกับหูกับ
ดังพร้อมดังซ้
หูกับเลือดออกเนาะ
โดย
ลมแห้งอะไรอันนี้
เขายัดถือหูดังนี่มัน
โตเอ้ยเบนนะ ให้มา มาทั้งผัวมัน ทั้งลูกมันน่ะมาเบิดอ่ะ
โอ้ยนี่
อาจอาจสิได้ นั่นก็สิเป็นได้ย่อไปนะอันเนาะได้โจมไปนะเนาะ
บ่บ่ได้ใช้รถ
บ่จันว่าเพิ่นย่างลงไปเลย รถ รถเออรถเข้ามาได้อยู่บ่รถรถไทยบ่
มาได้สิ
ต้องเว้า ไปไปบ่ต้องเว้าจ้ะ
เอื่อยนี่แล้ว
รถไทยรถมาฮอดอยู่เนาะใครอยู่
อันนี้ชาชอบมามีชาทำมีคำทำด้วยคนจกพาลงเอง
เออ
ทางบ้านนี่
อย่าไปจับเอาใดคนตกกับเพิ่นบ่มาคบไปบ่ได้ใด
บ่ได้มันสิเฮ็ดได้มันไม่ตายเจ็บตายไข้ได้ตายไม่แห้งได้
เขาก็ถือไปแล้วนี่
ไปแล้วนี่
ไปก็บ่ทันครบ
บัดสิเว้าบ่ได้บาด
ครบครบยาบ่เฮาเคยครบหรือบ่เฮาเคยเออครบแล้วยังอยู่ในนี่ยามัน
บ่แม่นตายเจ็บตายไข้
โดย หีบหีบศพหีบอันโลงบ่ได้ใช้เราบ่ใส่หีบ
อ่ะคันครบนี่
ใส่สาดเลย
มือผม
ำแบบพังเลยเนาะ
เออ
มันบ่มีลูกเอ้ยมันบ่มีได้ได้มัน
ก็มันจะหลายล้านเลย
อยากได้อยาก
บ่จากให้ใส่หีบได้ให้เรา
ผู้ช่วยดอก
เท่าไรหีบนะ
ที่
ใส่แต่หีบก็ได้ให้เล่านะ
เออโดยแม่นักกันยังใส่
พอได้แพงบ่เบิ่งข่อยสิชื่อออกให้ก็ได้
อันสะพานนั่น
พอได้ฮอดบ่ล้านนะ
จักเขากับ
ตอนนั้นหันเก้าเก้าเชนห้า
ข่อยสิเอาบุญน้ำเล่าเพราะว่าสิห่อแต่ชาตินี่อีบาปเด้
โอ้ยสาธุแล้ว
อ่า
ลูกชื่อให้กับสาธุลูก
โดยโดย
ใส่หีบมาได้
เพื่อนยาเด่นก็แล้วลูกเพื่อนเนี่ยเนี่ย
เออหูจักอยู่ข่อยไปถ่ายข่อยพาไปเฮ็ดเฮือนอยู่บ้านหนุ่มมักแง้วข่อยก็พาไปน้ำอยู่น้องหล่าเนาะเฮ็ดเฮือนน้องนุ่นตอนนั้นเนาะ
เดี๋ยวไปนำตลอดเลย
ตอนได้เก้าแสนบ่หีบนะ
แม่มันมีเบอร์โทรนั่นน่ะในทางรถใน
น้อยเด้น้ำน้อยฮะ
น้อยไปถาม
มาแล้วไปถาม
ไปถามนึกว่าผมมีรถจักรจังเลย
แม่น
จักในค่าแล้วเออ
ถามดูสุเจ้ามีเบอร์บ่อ่า
ถามดูครับ
เอารถจักรน้ำไปถามไปหีบอันที่ชื่อได้ไหมได้ช็อปอ่ะ
เอาแต่หีบมันเอาแต่หีบมัน
เอาแต่หีบได้บ่ได้
ก็เอาหีบมาแล้วก็เอาผ้าห่มหันห้องให้เรานะผ้าห่ม
เอาหีบเป็นนะได้บ่แม่นได้เอานะเขาผู้บ้านเขาบ่ให้ใส่บัดนี้ผู้บ้านบ่ให้ใส่
บ่ใส่ใส่แต่หีบได้เอาไปพังนะบ่ได้บ่
ไม่ใช่
บ่ให้ใส่ได้ลูกเอ้ยบ่ได้
อ้าว
เอิ้นบอกคนกลับแม่ไปแล้ว
เอิ้นเอิ้นมาแม่ชานนะเอิ้นมาก่อนฉัน
ใส่บ่ได้บ่ละคน
บ่ไปก็ยา
ใส่หีบมัน
ไปโจ้จะให้
เออใส่บ่ได้พี่น้อง
ใช่
เปิ้นบ่ให้ใส่ไป
ใช่บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ให้โจรเท่านะ
ทีแรกตุชิดว่าก็บ่มีคิดว่าสิจกเงินตัวเองนี่แหละ
ตายไม่แห้ง
อีบาปเรา
ไม่ได้ใจจำลงอีก
และเพิ่นบ่ให้ใช้พี่น้องตายแบบนี้เสียชีวิตแบบนี้นะว่าขอโทษตุชิดก็เฮ็ดเต็มที่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะครับเรียกเขาบ่แซนมายังนี่ก็มีแต่ฉันนั่นก็พูดแล้วเนาะถ่ายเพิ่นจัดการแล้วเฮาช่วยตัวใดได้แนวอื่นจะจังสิมาช่วยเนาะพี่น้องเอ้ยแจ้งประมาณนี้ขอบใจบ่แซนเนาะถือให้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ซ้ำเพิ่นบ่ให้ใส่ซ้ำเป็นฮีตเป็นคลองบ้านเพิ่นเด้อเฮาอาสิอันนั้นบ่ได้ฮีตคลองบ้านเมืองเพิ่นพี่น้องเอ้ยแม่นอาจสิช่วยเป็นแนวอื่นนั่นแหละพี่น้องบัดนี้
เพราะว่าใช้ใช้ว่าฮีตของบ้านของเมือง
ทางว่าแซงก็เคยเข้ามาหาน้องเพิ่นแต่ว่าก็บ่ได้พบทางพ่อแม่
บ่ได้เคยเจอตะเขือบ่พอเพิ่น
เจอเจอทางน้องเพิ่นมาเจอก็มาเจอ
เจอแบบนี้เลย
เจอแบบนี้เลย
อืม
ว่าจะเคยหามาเคยหามา
สู้ๆเด้อน้องจ้อยเด้อ
หาหาน้องกับเมียเลย
ได้บ่เอาเอาแต่หีบมาใส่บ่ได้เอาลงเอาแต่หีบหีบไม้นั่น
หีบไม้หันหัน
เออไปถามดู
ถามเบิ่งกี่อันมา
บ่ อ่าไปถามแม่แน่
เปิดตะเบินดอก
เอาแต่หีบมันสี่เหลี่ยมน่ะมาตอกเอาละให้เราดู
เอาเบอร์เพิ่นมานำก็ได้แค่นั้นว่านั่น
อ่า
เฮ้ย เอาเบอร์เพิ่น
เอาลูกไทยไปเอา
เอาเบอร์ปั่นเออนั่นนั่น
บ่ได้บ่หาดบ่ได้ได้บ่ได้ว่ะ
เขามาช่วงก็ได้
บ่ได้ บอกเพิ่นนะแม่บ่ได้
ชื่อช่วยเคยมานั่นช่วย
บ่ได้คันมีเงินมีคันช่วยแต่ใครแน่ลูกเอ้ยเพิ่นว่า
บ่ได้อีก
บ่ได้
บ่ให้ใส่
บ่ได้ช่วยอีกบ่ได้
โลกประเพณีฮีตของของบ้าน
มีแต่ให้ห่อใส่ชาดไปเลย
ห่อใส่ชาติไปเลย
โอ้ยเนาะอีบาทเด้พี่น้องเอ้ยบาทนี่เฮ็ดแนวใดเด้บาท เนาะ ห่อแต่ ให้ห่อแต่สาดแล้วก็ตุ้มผ้าห่มนะ แบบข้าวตะกี้ว่าซั่นซะ
บ่ได้พัง กวบแค่น้ำกัน กวบเพิ่ง
เกินไม่ได้
หีบพัน เพิ่นว่าใจบ่ได้ ช่วยเงินช่วยคำบ่ได้
บ่ได้เคยอยู่ในเหตุการณ์นี้เทื่อ
กันมีคนจะบางอยู่ตะเบิน
เออมันมีไทยลาวเขาได้
ขอให้เจ้าไปเกิดบ่อนดีถึงสุขเด้อข่อยก็ อยากช่วย อยู่แต่ว่าฮีตของ เพิ่นบ่ให้ใส่เนาะ
ใช่คือกัน เออบ้านเจ้า
บ้านเฮาบ่ได้
อายเอ้ยนำเนื้อเจ้าชาย
อันนี้ก็ติด กินอีกนะ
ข้าวก็ยังบ่ได้กินซ้ำเนาะ ยันยันเมื่อยอยากกินข้าวรถเฮ็ดแต่เวียกนะนี่
อ้าวข้าวก็ท่านได้ชุกข้างมาเข้าแล้วลงมา ลงมาเชมนาแล้ว ยังมันไปเตียงแล้ว
มาเด้ห่อเคยกินข้าวกินน้ำแล้วบอกห่อเคยกินข้าวกินน้ำแล้วเยี่ยมมาพี่น่ะ มัดเมียนี่ก็ น้อย คนพาลงแห่งแจ้งได้หัน
เคยเขายังบ่มาเคยเขายังบ่ครบ
ยังบ่ครบ
ยามให้ยามนาโดดยากเนาะไผก็อยู่ให้อยู่นาไผมัน
แม่น
ครับผู้นั้นผมมาเห็น
ยามให้ยามนาบัดยาก
มันเป็นบายเลยมึงตอนนั้นสิบสอง
เฮ็ดไปเฮ็ดไปหน้าไผหน้ามัน
เพื่อขุดคุมอีกเนาะ
สิบ่ายโมงเลย
ขุดบ่ได้บ่ได้ขุด
ฝนตกมาอีก
อ่า
คนที่พาลงมา
อ่าบ่ได้ บ่ได้ขุดแบบตื้นๆไหนอันนี้นะระดับระดับ ระดับบอกขอโทษทำเฮาขุดอัน เฮ็ดของนอกของน้ำบ่ได้ความเลิกนะ กันยันสัตว์สาวาสิ่งสิมาขวัดเด้ อ่า
เนาะ บ่ได้เฮ็ดหยังเลยตอนนี้เนาะ
มันดาว
น้องละเอาไหมให้ สู้ๆเด้อน้องจ้อยเด้อสู้บักละตั้งใจเด้อ
ไปบ่ได้ไปบ่ได้
ตั้งใจตั้งใจบักละ
ให้ยังชูหน้าอยู่โต
อ่า ให้ตั้งใจเนาะ ต้นเด้พี่น้องเลย นี่แหละเพิ่นว่าจากแบบบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวบ่ได้ลาเลยเนาะ
ไป
ไม่ว่าจ้อยเห็นเด้แล้วก็บอกให้ไปเอาอยู่หั่นบอกเคยไปเอารถพันรถหั่น
ซากันอยู่พี่น้องเอ้ย
ใครมาบอกที่นี่ว่า
บ่ง่ายนั่นถ้า ถ้าคำมันสิข้ามคืนบ่ได้สิพิษพิษอีกเนาะ
แม่น
มันบอก
ต้องต้องเป็นมื้อนี้เลย
ต้องเอาไปมื้อนี้เลย
แม่น
เตะเตะหีบก็ยังบ่ให้ใช้เลยเนาะ
บ่ได้ อิงใช้ ประเพณีอโล
หีดคองเนาะ
ฮีตคอง
โดยโดย
เกินว่าคอนี้นำเขาเอิ้นว่าฮีตค่าคองเรื่องนี่แหละ
โดย
เออจำเป็น
บังไม่ทอดจุกคงโจกตาโอนอะไรโอนอันทางนี้
ร่างจะบัดอยู่
บัด ยาแล้วคุยโทรศัพท์มันพอแล้ว
จากแบบบ่ได้มีวันหวนคืนเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเบนมาโอ้ยเบน ลังมาแล้ววะ ลังมา มาจับมาบ่ายจอดกันได้ลูก
นี่ อันหมู่บ้านเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีซำนี้บ่อันนี้น้องหล่ะ
โดย
หรือว่าหลายคนก็อยู่ให้อยู่นาบ่จักนำแน่บ่
บางท่านก็อาจจะคือว่ายังอาจจะบ่ฮู้จักก็มี
เนาะ
ยังยังบ่ฮู้หรอกเพราะว่ามันแบบ
ไม่พระบ้าน
มันหันเด้
เดิน
บ่ได้
เจาะเจาะเวียนโอยเบิร์นยักษ์
บ่ได้แม่อะไรตาย ตาอันนั้นอันนั้นเขาเห็นไปไม่บอกเขาประกันเห็นหันใส่แขนหัน โจมเด็กอันไหนล่ะเจาะกระมูตึงไว้ตีใหม่อ่ะเออ
ไผ่ก็มีแล้วบอกไผ่เอามาหมดแล้วบอก
มาเลย
เล่พายก็มาจากบ้านก็ได้หุบมา กระทุบก็มาบ่ได้เอาเตี้ยจะเตี้ยใจละ
ยกมันบ่มี
มาข้างสมอน
บ่มีนะ
กับเทียน
ทุกข์เลยยากก็แค่ได้มาอยู่บ้านอยู่เมืองนะหมู่ใครเนาะอันนี้ไปอยู่ทงไห้ทงนาอีกสองพ่อลูก
โดยเออ
ความทุกข์บ่มีเฮือนอยู่บ่มีบ่ดินอยู่
บัดนี้ น้องจ้อยอยู่ อยู่ผู้เดียวบ่บัดนี้
จักยังบ่
ผู้เดียวหั่นแหละ
อืม
งานก็เรียกเป็นห้าง
อยู่ไปก็อยู่น้ำแม่
น้องมานี่แหละ
แล้วก็ปัจจุบันเพ แล้วอยู่ปัจจุบันเพอยู่บ่ แล้วจุดตา
ก็อยู่ผู้เดียวอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองแก้หมู่นั่นล่ะ
อยู่น้ำบ้านน้ำเมืองก็คนคันอยู่ในบ้านใครแน่นี่ไปอยู่ในทงนา
ไปอยู่น้ำมัน
แบบใด
อยู่สิได้
ตายป้า
เนาะพี่น้องเอ้ย
ก็บ่มีบัด
เฮือนดินเฮือนดินชานก็มีมาอยู่ป่าอยู่ดงอยู่ทงไร่ทงนาผู้เดียวได้บัดนี้น้องจ้อย
ก็แม่นนาก็แม่นบัด
จำเอาข้าวมาให้ก็เอามาพี่บ่
เอาฝากไว้เฮือนนั่น น้องน้องดา
อ
เพิ่นบ่ได้เอาผ้า
ื ม
แต่ว่าเพิ่นก็เอาคนเข้ามานะ
โดย
เพราะว่าคันเรารู้จักมาได้อยู่
นี่ก็ลูก ป้าแม่กับป้าบ่ได้ แม่อยู่ดอกพ่อผู้เดียวลูกผู้เดียวก็ พันเขาก็เบิ่งนำกันอยู่ตลอด
ลูกเขาอยู่จังช่องพอลูกเขา
มันก็ไปตลอด
พอตายแล้วก็อยู่น้ำไฟแล้ว
เวียกเหตุการณ์นำ
พี่น้องเนาะ
อยู่น้ำ
เจ้านำนายนำเพิ่นก็ได้
ได้
อืม คิดฮอดเนาะ พี่น้องเอ้ย
อยากกระโดดเด้ กูว่าตูจิเมียนกูน้องเอ้
ลูกมามันอยู่ที่ว่าให้ละเบ้าเบิ่ง
ย
หมากอยู่พุ่น
เฮาเป็นหลานเพิ่น
ไปสิได้เอื้อนะฮะ
ไปใช่แม่นะ
จะนอนลมได้
ไปก่อนกูน้อยน้องเอ้ย
ไปตัด ไปตัดออกช้าต่อไม้นั่นนะ
สาวสาวเบิ่งได้
ไม่ดึงตอกเอากูไปนำน่ะเด้
ได้ลงได้ไปนำแล้ว
อย่าเอ้ย
เราล่มในเด้อจับเอาในเด้อ
เป็นทางข้ามไปข้ามมาอยู่นี่กันเนาะ
สาวไอ้เบิ่งได้จับลูกเจ้าอ่ะ
เนาะตัดออกในหำผ้าในมือตัวน่ะตัดออกใน
เอาค้อนทับทับลงจำมัน
ตัดออกรถต่อไม้แถวนั้นน่ะ
เอาค้อนทับลงให้มันจำ
เอาคนตีตอกลงก็ได้
แดงเท่าน่ะ
ค้อนตีตอกลง
เออ
นะมัน
ต่ออันนั้นแล้วผู้แถวทั้งหน้าเจ้าน่ะท่านน่ะต่อแถวน่ะ
ลูกกะเลอยู่เนาะ
เนาะตัดออกเบิดช้า ผู้ยังนี่เดี๋ยวจะเป็นลมก่อนบัดนี้ หับบ่ได้ไปเลยพี่น้องเนาะอีบาปเราช้ำผม
โอ้ย่างบ่ได้แล้วเอื้อย เพิ่นนี่ล่ะ
มันกระทันหันเกินไปเนาะ
จ้าจ้า
มันไวโพด
เอื้อยบ่เป็นเป็นเป็นเอื้อยบ่
ขน้อย เอ้ย
เอื้อยแล้วหัน
ผู้ใดจะแม่น้องแม่น้องจ้อยน่ะ
เอาผัวไทยบ่เดือ
ฮะ
ข้างหลังนะบ่
ผู้ใด
คนแม่นางจอยกับคนได้ไปนำ
ค่อยเป็นลูกชายเพิ่น
ใช้แม่แม่น้องจ้อยนะ
จูงเอื้อยไปหันเลย
อ๋อ
นี่
เออ
โอ้นึกว่าผู้นั้นไหน
บอก
เอออันนี้บ่แม่นะเอ
เอาเอาผัวไก่เอื้อยนี่หันเอา
อ
อยู่บ่เดือพุ่น
พุ่นบันเดือพุ่น
เนาะพี่น้องเนาะ เขาจะคิดว่าผู้นั้นไหน
นี่ก็ น้องนี่ก็น้องแม่นี่ก็ได้
จะแม่นเอื้อยเพิ่นผู้นั้นเนาะ
ผู้จูมันก็น้องแม่
อ๋อ
น้องเพิ่นเบิดเลยอ่ะ
อืม
เอ้ยเพิ่นผู้แม่ค่อยบัดอยู่เพื่อนผู้ผู้ช่วยเหลือย่างบ่ได้ประทาหั่นเด้
โดยโดย
ผู้นั้นแหละเอื้อยของแม่แล้วนะ
เออถือ เดี๋ยวอันนี้ซอยเบื้องต้นก่อนเนาะ จ้ะ ยังบ่มีผู้ใหญ่จังใดดอกพี่น้องเพราะว่าข่อยก็ยังบ่ได้ลงคลิป แต่ว่ามาเลย เพราะว่า เดี๋ยวฉันออกไปเวียกก่อนนะนะพี่น้อง สิได้ซอยน้องจ้อย
กินทานนำเพิ่นเนาะ
แม่นกินทานก่อนเบื้องต้นพี่น้องเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ห้าแสนพี่น้องเลย กะสีกินทาน เพิ่นเบื้องต้นเดี๋ยวจัง ในใดกะช่วย มีอย่างกะจังคันพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากสมทบ ว่าบ่ออกตัวสิทธิ์ก็ได้เนาะพี่น้องอยากซอยน้องจ้อย หรือว่าครอบครัวเพิ่นก็ จังติดต่อหาตัวสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวตัวสิทธิ์ที่ขอปิดคลิปก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ เพราะว่ายัง มีภารกิจที่ ตอนนี้ไม่เท่า อันน้องไม่เท่าน้องก้อยก็ยังนอนใส่สโลมอยู่ห้องหมอก็สิทางนั้นก็ปะบ่ได้พี่น้องเนาะ
แม่นเพิ่นอยู่สองคน
โดยเพิ่นอยู่สองคนอยู่นั่นก็เดี๋ยวสิได้อ่า กลับเมื่อเมื่อส่งทางนั้นเมื่อเฮือนก่อนได้จังใดก็สิได้มามาเบิ่ง
แม่น
ติดตามอีกทางนี้นํเนาะให้กำลังใจน้องจ้อยอะไรพี่น้องนี่ก็เป็นเงินก็ห้าแสนเนาะพี่น้องเลยเนาะ ก็เอาบุญน้ำกินชำกินทานเนาะขอให้เพิ่นไปเกิดบอนอาดีถึงชุกบอนบ่ทุกบอนบ่เจ็บเนาะ อ่าสาธุให้เอาบุญนำเด้อ
บ่ได้หาปะบ่ได้ซื้อเนาะ
อ่าไผสิเอาเนาะเอา
ผู้ลูกชายลาวครับ
มอบให้ลูกเพิ่นก็ได้
อันเด้อน้องจ้อยเด้อ อ่า อืม สู้ๆเด้อน้องหลาเด้อ อ่าเดี๋ยวอ้ายสิ
บอกพ่อเด้อบอกพ่อเด้อว่า
อ่าบอกพ่อเด้อ อ่า